เป็นแบบ อะไรนะช่องหิน
อืม ซอกหินครับ
เป็นช่องหิน
ช่องอะไรได้พี่
มันอยู่ใกล้กับช่องสามไหมฮะ
สมัยดึกดำบรรพ์นะครับผมนี่คือต้นต้นเฟิร์นสมัยเก้าล้านพันปีที่แล้วนะครับนี่คือต้นเฟิร์นแบบ
อืม โอ้
สมัย
นานมากนานมาก
ไดโนเสาร์ ยังไม่เกิดนะครับ
โอ้
นะครับ
ครึ่งวันนะครับเนี่ยกว่าจะถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอ
คนคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบก็เหมือนคนกระจอกที่ใช้ชีวิตไปวันๆครับ
้ อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุมือสุคนไม่ใช่
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเราชนเผ่า DRM นะครับผม นี่เราก็จะมากินยั่วอยู่ป่า กับเมนู
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
หยดนะครับโอ้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำหยดนะครับ
ย
นะครับหยดครับ
ไม่ใช่น้ำตกนะครับผมอ่า
เดี๋ยวน้ำเยอะฮะ
โหดูหน้าตาครับ สุดยอดนะ
ได้เลยครับผม
ต้นไม้ โอ้ดูคือแบบ
เป็น
สุดยอดนะครับเพื่อนๆ
ร้านนะครับผม
ดูนะครับมีน้ำย้อยมีน้ำหยดเลยครับด้านหลังนี่ครับ
หลังนี้ครับ
โอ้โห นี่คือแบบ อาหารหลักร้อยวิวหลักสิบเก้าล้านนะครับผม
ดิจิตอลเลยนะครับ
เวอร์หน่อยเวอร์หน่อยอย่ารีรอและอย่ารอช้า
ใช่ครับ
อย่ารีรอและอย่ารอช้านะครับผม เรามาจวดกันเลยดีกว่ามา
อ่ะเริ่มอ่ะ
จัดไป
อ๋อลุย
ฟังเสียงธรรมชาติครับ ดูนกนก
โอ้ยนก
โอ้โหเนี่ยธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ ครับผมเพื่อนๆ สุดยอดนะครับมา
มาลองครับ
มากินกันดีกว่าครับ
ธรรมชาติครับผม
ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะครับ ตอนนี้เรากิน ผมใส่พริก
แคบครับแคบ
พริก
แซ่บ
พริก
อีหลี เอ เอส เอฟ อาร์
อืม โคตรอร่อยเลยอ่ะเพื่อน
เอ เอส เอ็ม อาร์
ผมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไร นี่ครับเราจะใส่น้ำเยี่ยว
สุดยอดสุดยอดครับผม
อร่อยเพื่อนๆอร่อยมากครับ
อืม
นี่นี่นี่ใส่เครื่องปรุงไปนะครับผม
โอ้โห
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดเริ่มเพิ่มครับ สุดยอดเริ่มเทิม
ลงทุน ลงทุนมาไกลใช่ไหมพี่มากินก๋วยเตี๋ยวอันเดียวอ่ะ
ใช่ครับผม
มาถึงมาครับผม
แต่ด้วยวิวด้วยธรรมชาติอะไรแบบมันสุดยอดอะ
มันแบบ
ดูดิด้านหลังอะ
เพื่อนๆดูครับ
อืม
มันคุ้มครับ
เพื่อน
โคตรคุ้มอ่ะ
เพื่อนๆดูครับเพื่อน
เพื่อน
เท่
เพื่อนมากินครับเพื่อน
ดูครับเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อนครับมากินนะครับ มามามาเอ๊ะ
มออาม
ขยับให้ไหม
อือหือ
ี มออามา
ขยับให้ไหม
โอ้อร่อยมากเพื่อน
ยัง
คนคนในเพื่อนแบบ
ๆมาครับมากินกันครับ
ยังกินหมูกระทะครับผมดูเสียง
โอ้โหเพื่อน
โอ้โหตกไปหนึ่งอัน
ดูครับเพื่อน
ว้าว
อืม
ว้าว
น้ำมือเจอแบบเสียง ธรรมชาติ
อือ
อืม
เกินคำบรรยายครับ
แซ่บอีหลีครับพี่น้องแซ่บอีหลี นี่นะพี่คำโตๆ นี่นะครับนี่ครับกล้องซูมไว้ซูมไว้
อืม
อืม อืม
โคตรได้
อื
ชิ้นลูกชิ้น
มาเพื่อนๆ โอ้ เป็นเลยเดี๋ยวอร่อย
อืม เหมือนคุยธรรมดา ทำอะไร
เอสมาพี่
อืม ว้าว
ว้าว
นี่แหละครับกินยั่วอยู่ป่าของจริงนะครับผม ไม่มีอร่อยไม่มีอะไรอร่อยเท่านี้ครับ จริงๆ
ต้องมาลองด้วยตัวเองครับผม
แค่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
แค่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็แบบโอ้โห อร่อยขึ้นเลยครับ
โคตรเผ็ด
โอ้เป็นธรรมชาติ ดูครับเพื่อน
เสียงนกครับ
ๆอร่อยเพื่อน
เออวันนี้ถ้ามากินหมูกระทะเนี่ย
ๆอืม ดูปลาได้เลย
อร่อยขนาดไหน
หาห้องน้ำไม่เจอเลยพี่ได้มากินหมูกระทะ
ฟังเสียงครับ
อืม
อืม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 
โคตรอร่อยเลยครับ
อืม
อร่อยครับผม
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มากินท่ามกลางป่า
เหนื่อยเหนื่อย
คำบรรยายครับผม
อืม
อร่อยเกินครับผม
อร่อยเกินนะครับผม ครับผมครับผมนะครับ
อร่อยมากๆครับ
ว้าว พริกไม่ถึง ต้องใส่พริกเพื่อน
อ่าพี่ผมขอเกลือผมขอเกลือ ขอเกลือขอเกลือผมจะเป็นอินโรยละ
ขอเกลือ
อืม
นี่เป็นน้ำตาลครับ
อ๋อ ยึดเคจบแล้ว อืม
อร่อยจน
อืม พวกผมเกิดมาไม่เคยกินอะไรแบบนี้ครับเลยแบบ เลยเขาเรียกว่าปลาบปลื้ม
I love you ครับ
ปลาบปลื้มในการกิน อาหารใหม่ๆครับ
I love
พวกผมสี่คนนี่ยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ เคยเห็นแค่ภาพ
ใช่เหรอวะ
อย่าตูนะครับ
เป็นแบบ อะไรนะช่องหิน
อืม ซอกหินครับ
เป็นช่องหิน
ช่องอะไรนะพี่
มันอยู่ใกล้กับช่องสามไหมฮะ
สมัยดึกดำบรรพ์นะครับผมนี่คือต้นต้นเฟิร์นสมัยเก้าล้านพันปีที่แล้วนะครับนี่คือต้นเฟิร์นแบบ
อืมโป๊ะ โอ้
สมัย
นานมากนานมาก
ไดโนเสาร์ ยังไม่เกิดนะครับ
โอ้
ทำไมผมนุ่มๆนะครับ
ดูวิวครับ เพื่อน มัน
สุดยอดเลยครับครับเพื่อน
โคตรอร่อย อะไรขนาดนี้ รสชาติก๋วยเตี๋ยวน้ำหยด
ไปมาชิมน้ำซุปกันนะครับ
ใช้เวลาในการเดิน
ยอด
เดินกว่าจะถึงนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
อืม
ครึ่งวันนะครับเนี่ยกว่าจะถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอ
คนคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบก็เหมือนคนกระจอกที่ใช้ชีวิตไปวันๆครับ
้ อืม โดนอีกแล้วครับเพื่อนๆ
พามพาม
เจอเจอื
อ
คำคมบาดไข่เอ้ยบาดใจ
ม ว้าวว้าวเบิ้ลสองครับเพื่อนๆ
ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินอิ่มแล้วต้องออกกำลังกายครับ
โคตรได้เพื่อนๆโคตรได้เลย
น้ำนี้ก็สามารถที่จะกินได้นะครับ
เพื่อนๆครับผมมา
วิธีกินน้ำนะ
น้ำแร่ธรรมชาตินะครับผม
กินได้ครับกินได้ครับไม่ได้ตัดต่อครับ โคตรใสเลยพี่อยากโอ้โหใสจริงอันนี้ใสจริง
อืม เฮ้ยอืม
โคตรใสเลย
โอ้อร่อยมากครับเพื่อนๆ
ซึ่งก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติครับที่สามารถกินได้มั้งไม่รู้ <laughs> น่าจะกินได้แหละครับว่า
กินได้ครับ
ครับ
เป็นน้ำหยดจากหินนะครับ ซึ่งไม่มีแมลงอะไรที่แบบจะเจริญเติบโตอะไรได้ครับ
อ่าใช่ครับเพื่อนๆ
เป็นน้ำบริสุทธิ์
ถ้ากินไม่ได้พรุ่งนี้ผมว่าไม่มีชีวิตแล้ว
ใช่ใช่
สังเกตคลิปต่อไปถ้าไม่มีผมแสดงว่าน้ำนี่กินไม่ได้นะครับ
เอาเพื่อนๆเลย
สุดยอดคลิป
ต้องแบบนี้
สดน้ำ
สดน้ำนะครับเพื่อนๆครับ อ
เนี่ยื
ม
ครับ
แซ่บอีหลีบอ อืม
บ่อแน่
สุดยอดอร่อยเปียกเลย
อ่า อืมมาครับรับประชิมรับประทานกันได้นะครับ
โอเคนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็
ก็ขอตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มากินกันในป่าอย่างเงี้ยครับ ให้ทุกคนได้ ชมธรรมชาติไปด้วยนะครับผม และเมนูสุดแสนอร่อยแบบแต่จริงๆก็เป็นแค่เมนูปกติ เมนู
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ใช่
แต่ซึ่งมากินในป่ามันทำให้แบบโอ้โหรสชาติแบบสุดยอดเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
แบบมัน
ก็คือ
ทวีคูณมาแบบ
ใช่ใช่ก็คือเราเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกธรรมดานะเพื่อนๆแต่ว่าเรามากินในป่านะฮะตรงข้างหลังนะฮะเห็นไหมฮะน้ำน้ำย้อยเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่หน้าทั่วไปนี่โอ้โห สวยมากเลยกว่านี้หลายเท่านะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ ถ้านาทั่วไปก็จะแบบพวกผมนี่แหละครับ
ตอนนี้คือแบบเรารู้สึกว่า โอ้โหมันอร่อยขึ้นมากเลยฮะเพื่อนๆจากที่กินข้าง
อ่า
แบบหน้าทั่วไป
นอกทั่วไปเนี่ยเรามากินในป่าชมบรรยากาศชมนกชมไม้เดินมาครึ่งครึ่งวันน่ะเพื่อนๆคิดดู
ใช่ครับ แบบกิน
ครับเพื่อชมนกชมไม้อะครับ
แล้วก็มากินโอ้โห แบบมีความสุข
คืออย่างที่เขาว่ากันนะครับเมนูหลักร้อยแต่วิวหลักล้านอย่างเงี้ยผม
นะ ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้กินธรรมชาติแบบ
กินไอธรรมชาติ
ที่ดินมันแพงครับมันก็เป็นหลักล้าน
อ่า อย่างเช่นเราเคยไปกินร้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบรสชาติมันก็โอเคนะครับผมถ้าร้านอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเราชอบกินร้านอร่อยแต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่แบบ ลองเปลี่ยนนะเปลี่ยน สถานที่กินใหม่ๆอย่างเช่นกินในป่าอย่างพวกผมอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบ โหมัน อร่อยขึ้นมากเลยนะพี่แบบ
ถูกต้อง
มันเปลี่ยนจาก ที่เรานั่งกินในร้านเลยอ่ะ
ใช่มันได้รสชาติด้วยเพื่อนๆได้ตอนที่ใช่ตอนที่เดินมาเมื่อกี้
คนคนละ คนละอารมณ์เลยครับผม ได้ยินเสียงธรรมชาติเลย
ครึ่งวันนะเพื่อนๆเดินมาครึ่งวันกว่าจะถึงตรงเนี้ยนะฮะ
<laughs> ยอดมาก
ทำให้หิวด้วยไงหิวแล้วก็เรา สดน้ำซุปโอ้โหโคตรอร่อย
กินได้เยอะขึ้นนะครับ
โอ้โหชมบรรยากาศจนถึงตรงนี้อื้อหือเยี่ยมเลย
ใช่ไหม ฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
มีใครฝากอะไรไหมฮะ
ฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
มีใครจะฝากอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับผม
คำคมมีไหมคำคมคนละหนึ่งคำคมสิครับ
ชัวร์คงไม่ว่าชั่วโมงพอ
อย่างที่อย่างเงี้ย คำคม
อย่างที่คงจือได้พูดไว้ว่า
ของจริง
หนึ่งอะไรอ่ะ
นักซิ่งคนหนึ่งได้กล่าวนะครับ ถ้าทุกคนเกิดมาไม่ทำตามความฝันจงเกิดเป็นผักซะ
บ้าบ้า
งงงงงงแดก
โอ้
ได้ได้
ได้ได้ได้
เออได้
เออเออ
เกิดเป็นผักวันๆไม่ทำอะไรไงโตขึ้นมาก็ให้เขาแดกไปงั้นอ่ะ
อ่า อ๋
อืมอืมถูกต้อง
ไม่ทำตาม
อ
ถูกต้องครับ
ความฝันอะไรเลย
เกิดเป็นผักซะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูก
เออ
อืม
ต้องครับ
รสชาติก็ไม่มี
ครับ
รสชาติก็เดิมๆ
อืมครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ประมาณนั้น ยอดครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ถือว่าสุดยอด
ซึ่งก็เหมือนว่า
เดี๋ยวครับท่านกว่า
ถ้าเรา มีชีวิตอยู่วันๆน่ะเรา
ไม่เดินตาม
เราอยู่ใน
อืม
สิ่งเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็น่าเบื่อครับเรามาออกทำอะไรที่แบบตามความฝันมาทำอะไรแบบใหม่ๆมันน่าจะดีกว่าครับผม
ครับ
ทำให้เพิ่มชีวิตสีสันไม่ทำให้ชีวิต การงานหรือทำอะไรน่าเบื่อเกินไปนะครับผม
ใช่ ใช่ก็เราก็นะวันทั่วไปเราก็ทำงานของเราไปเรียนหนังสืออะไรต่างๆแต่วันหยุดเราก็รวมตัวกันนะครับมาชมธรรมชาตินะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะที่อยู่ในตัวเมืองอยู่ในเมืองที่ไม่ได้มีโอกาสที่มาอย่างพวกเราก็ได้จะได้เห็นบรรยากาศด้วย
อ่า ใช่
มาเที่ยวได้
ว่าธรรมชาติเป็นยังไง
ยอดครับผม
นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ครับกดแชร์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็
ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไร
ยังยังยัง
สำหรับวันนี้ก็
ขอตัวละ
สวัสดีวันนี้ ก็
อะไรพี่ไม่ได้เลย
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชนเผ่า
DRM
Tribe ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย โก้ดีดี